เราก็เข้ามาถึงวัดถ้ำแคนแล้วนะครับผม เราเข้ามาก็จะเจอพระพุทธรูปขาวนะครับ นั่งอย่างสง่างามนะครับ เหนือบรรณศาลานะครับ ข้างล่างศาลานี้ก็จะมี เป็นสถานที่เก็บ อัฐิธาตุของพระอาจารย์เนยสมจิตโตนะครับ พระอรหันตเจ้าแห่งเมืองสกลนครนะครับ ท่านเป็นชาวอำเภอเจริญศิลป์นะครับผม จังหวัดสกลนคร ข้างในนี้ก็จะมี อัฐบริขาร8ของท่านพระอาจารย์เนย แล้วก็ จะมี อัฐิธาตุนะครับผม แล้วก็จะมีผ้าสบง ผ้าจีวรนะครับ ผ้าอังสะ แล้วก็รัดประคตเอวนะครับ บริขาร8นะครับ ก็จะมีอยู่ในข้างล่างนี้นะครับผม อันไฮไลท์วันนี้นะครับผมก็เป็นพระพุทธรูปขาวนะครับ ที่นั่งอย่างสง่างามนะครับผม กล่าวว่า พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งใดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในภูเขาเหล่ากา หรือสถานที่แห่งใดก็ตามนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์กล่าวไว้ว่าสถานที่นั้นนะครับ จะเป็นที่เกรงกลัวเกรงขาม ของทวยเทพเทวบุตรเทวดา อินทร์พรหม ยม ยักษ์ นาค ครุฑ มนุษย์ กุมภัณฑ์ คนทันยักษ์ทั้งหลาย ที่ย้ายยังอยู่คู่ป่าไม้ไผ่พนอมนะครับ ทั้งจอมเขาและแม่น้ำนะครับ สถานที่แห่งใดมีพระพุทธรูปนะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะมีทวยเทพเทวดาลงมากราบสักการะบูชานะครับผม ไฮไลท์วันนี้คือพระพุทธรูปขาวนะครับ เหมือนกับว่าพระพุทธรูปองค์นี้ สร้างมาคู่กับภูลังกาเลยนะครับ ดูแล้วแบบสง่างามนะครับ แล้วก็วัดถ้ำแคนนี้ก็เป็นสาขาของพระอาจารย์เนยนะครับ เพราะพระอาจารย์เนยท่านก็เป็นพระเกจิ รูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังนะครับ ในเขตภาคอีสานนะครับผม ยังไงสุดท้ายนี้ผมก็ฝากท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ